เอ็กซ์คลูซีฟ พลอยบุกร้านหรูฟลุคพร้อมคุยฉ่ำเปิดบทบาทนอกจอ ไฮโซฉ่ำสุดๆ พลอยรันดภา ขอพาเปิดร้านสุดหรูของนักแสดงรุ่นพี่ ฟลุคเกริกพล คุยสนุก เบื้องหลังละครรอยรักรอยบาป พร้อมอัปเดตเรื่องในชีวิตจริงในรายการออนไลน์ Open House เมาส์กันหน่อย เรื่อง Exclusive มาทางนี้ Open House เมาส์กันหน่อยรายการออนไลน์ของช่อง เจ็ด เอช ดี อี พี นี้แฟนละครกระแสแรงรอยรักรอยบาปห้ามพลาดเพราะพลอยรันไดพามันตะลำพระหรือทองเกลียวเมียบ่าวคนแรกรับหน้าที่พิธีกรพาไปพบฟลุคเกริกพลมัสยวานิชที่กำลังฮอต สุดๆกับบทพระยาวิสุทธ์ตามดูชีวิตนอกจอที่งานนี้หนุ่มฟลุคขอพาทัวร์ร้านสุดหรูของตัวเองลอริสเดอะพรามริบไทยแลนด์ชนิดทุกซอกทุกมุมบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นสุดพรีเมียมตั้งแต่พลอยเริ่มเปิดรายการโดยฟลุคได้แนะนำพร้อมเล่าประวัติของร้านที่มีมายาวนานกว่า แปดสิบ ปีรวมถึงเหตุผลในการนำร้านนี้เข้ามาเปิดสาขาที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกโดยฟลุคพาพลอยแนะนำแต่ละโซนสุดอลังการที่มีทั้งบรรยากาศ indoor outdoor ก่อนจะโชว์ไฮไลท์รถเสิร์ฟอาหารมูลค่าคันละ สาม ล้านบาทที่ทางร้านสั่งผลิตมาถึง สาม คันให้ทุกคนได้ชมนี่แค่โซนแรกก็ทำเอาฮือฮาร้องว้าวกันแล้วยังมีโซนอื่นๆให้ติดตามอีกเรียกว่า Exclusive สุดๆไปเลยจากนั้นถึงเวลาพิเศษเมื่อฟลุคชวนพลอยชิมคอร์สอาหารสุดหรูเมนูแต่ละอย่างพรีเมียมสุดๆโดยฟลุคยังทำหน้าที่ อธิบายถึงวิธีการทำรวมไปถึงแหล่งที่มาของวัตถุดิบอย่างละเอียดเป็นการสร้างความพิเศษให้กับมื้ออาหารนี้ยิ่งขึ้นไปอีกก่อนปิดท้ายรายการงานนี้ทองเกลียวขอชวนพระยาวิสุทธ์เมาส์ถึงกระแสละครรอยรักรอยบาปที่กำลังพีคขึ้นในทุกตอนโดยฟลุคได้เผยว่า สำหรับละครรอยรักรอยบาปเอาจริงๆตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมาเล่นละครพีเรียดแต่พอเป็นละครช่อง เจ็ด เอช ดี ถือว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับผมแล้วพอได้มาลองทุกอย่างก็ดีทั้งหมดนะทั้งกระแสรวมถึงต้องขอบคุณพี่หลุยสยามสังวริบุตรมากครับที่ชวนมาแสดงส่วนเรื่องกระแสตอนนี้ที่ข้ามมาถึงรุ่นลูกแล้วผมบอก ตามตรงว่าผมรู้สึกอินมากนะในละครที่ลูกไม่รักพ่อคือในชีวิตจริงผมกับลูกเรารักกันมากนะทั้งอาชีทั้งนาตาชาพอเรามาเจออะไรที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับลูกทำให้เราร้องไห้จริงแบบถ้ามันเกิดขึ้นจริงเราจะอยู่ได้อย่างไรเพราะชีวิตจริงลูกเราทั้งสองคนเป็นคนขี้อ้อนมากๆโดยเฉพาะนาตาชาคือขี้อ้อนที่สุดในจักรวาลนี้แล้วครับผมฝากงานละครรอยรักรอยบาปที่กำลังออกอากาศด้วยนะครับรวมถึงฝากร้านลอริสเดอะพรามริบไทยแลนด์ด้วยเป็นความตั้งใจที่อยากให้ทุกคนได้มาลองทานกันนะครับติดตามชมรายการ Open House เมาส์กันหน่อยได้ทางเฟซและสนุกกับความเข้มข้นครบรสละครรอยรักรอยบาปทุกวันจันทร์อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีทางช่อง เจ็ด เอช ดี ดูทีวีกด สามสิบห้า และรับชมย้อนหลังทาง Netflix